สวัสดีเพื่อนๆเด้อ สาวตุ้มพามาเที่ยวคือเก่า
บักหล้าหำน้อย
สาวตุ้มเห็นมันแปลกดีก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ คนป๋าดาก หำกะดอแกแดอยู่พี่น้อง คันแม่นคนป๋าดากอีหลีนี่คือสิตาจื้นเบิดว่ะ <laughs> พาไปย่างเล่นย่างเลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้อง นำสาวตุ้มมาว่าสิเห็นหยังแหน่ ที่แน่ๆมีเซอร์ไพรส์เด้อในคลิปนี้ ตามมาจนจบเลยค่ะ คลิป 4 นาที นำมา นำมา ถ่ายทั้งหน้าแล้วก็ถ่ายทั้งข้างเนาะ เห็นดากเห็นก้น รูปปั้นนั่นล่ะ คือเห็นนั่นล่ะ สีงามนำเด้ พาไปเบิ่งจุดชมวิวของทะเลเนาะ ก็สิมีเรือสำราญ ที่เขาเอิ้นว่าเรือไวกิ้งนั่นล่ะ สูงสุดเรือจอดอยู่ท่าเรือนี่มี 14 ชั้นเนาะ ใหญ่โตมโหฬารอยู่ มื้อใดมื้อหนึ่งมีโอกาสสิขึ้นไปงอยตอดปอดอยู่เทิงๆ เรือซุมนี้มันสิไปพู้น ฟินแลนด์พู้นเนาะ ตามกำหนดการว่าออกจากนี่สวีเดนแต่ตี 5 ไปสอดแจ้งฟินแลนด์ ในเรือนั่นก็มีระเบียงนำเด้ แนมไปแต่ทางพี้ดอกว่าเห็นมันมีระเบียง แต่ว่าเข้าไปทางในหั้นสิกว้างสิขวางปานใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเห็นเรือแบบนี้สาวตุ้มคิดฮอดอันเรือไททานิกแหม มันจมมิ่งๆลงน้ำแหม โอ้ยเนาะ ใจก็สิขาดตั๊วเนาะ ก็สิตายอยู่ในหั้นตั๊ว ออกบ่ได้ แต่สิงมเอาไว้คือกะละมังนี่ก็บ่จักแล้วเนาะ เรือล่มมันสิคว่ำ มันสิตะแคง หรือมันสิหงายท้องปะง่างแล้วบ่จักนำมันหั้นนี่ล่ะ สวยงามอยู่ มัก หลงรักสวีเดน ฝั่งทางขวามือพู้น ทางขวามือจอเนาะ มันสิเป็นประตูน้ำสำหรับน้ำจืดกับน้ำเค็มนะ นี่ค่ะเรือ นับได้ 12 ชั้น สาวตุ้มขึ้นมาเทิงจุดชมวิวสูงสุดเนาะ ฝั่งทางพู้นก็สิมีอันหลักตอดปอดแปดแปด หลักตุปุติปิ หลายอย่างหลายแนว งามยังวะ เพลินตาเพลินใจ อากาศก็บ่ร้อนนำเด้ หนาวๆ บ่อนนี้เป็นบ่อนที่อัน บ่อนจุดชมวิวเนาะ คุ้นตาบ่พี่น้อง เบิ่งคักๆเด้อ เบิ่งผู้หญิงคนนี้ นี่ล่ะเซอร์ไพรส์สาวตุ้ม เนี่ยๆๆ ผู้หญิงคนนี้ เบิ่งคักๆเด้อว่าแม่นไผ ผู้ใดตอบได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ อันสาวตุ้มขึ้นมาจุดชมวิวบ่อนอันรัศมีแข เพิ่นมาแต่งงานนั่นแหม ดาราสีผิวนั่นนะ เพิ่นมาแต่ง แต่ว่าสาวตุ้มบ่ได้ไปโฟกัสบ่อนเพิ่นแต่งงานดอก นี่ล่ะทางหลังมันสิมีห้องแต่งงานอันนั้นอันนี้ของเขา ก็งามอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปมาเบิ่งบ่อนนี้ มาเบิ่งจุดชมวิว สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวตุ้มก็ให้เบิ่งแค่ 4 นาทีครึ่งเนาะ มันยังสิมีคลิปอื่นๆ ตามมาอีกหลายอยู่เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งสีดำไว้เด้อ มันจั่งสิบ่พลาดการเข้ามารับชมคลิปต่างๆ สาวตุ้มสิอยู่สวีเดน 6 มื้อเด้อ คลิปก็สิอิ่มตาอิ่มใจ หลังจากหั้นก็สิพาไปจวดๆ ไทยโบ๊ทว่าซั่นชื่อมัน มาจวดนำกันพี่น้อง อีกคลิปต่อไปเด้อ ติดตามคลิปต่อไปจะได้จวดกับสาวตุ้ม